สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่องคุณป้าขาเลาะนะคะ วันนี้ก็พามาที่ตลาดศรีเมือง จันทบุรี มาดูทุเรียน นะคะ วันนี้ไปเนินสูงมาทุเรียนเนินสูงก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เขาขายกันจะหมดแล้วนะคะทุเรียนใกล้จะหมด ก็เลยพามาดูศรีเมือง ดูว่าของศรีเมืองจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ หมอนทอง มีหลายเยอะ มีหลายอย่าง นี่หมอนทอง
ไปขวดนะคะ มีอะไรที่จะให้ ออกไปได้บ้างคะ
ขอค่ะคุณแม่ขายเท่าไหร่เนี่ยทุเรียนเนี่ย
อันนี้มันเป็นเบอร์เล็กนะคะ
ค่ะ
เจ๊เบอร์นั้นไปไหนนะที่เจาะอ่ะ เนี่ยเห็นอยู่นี่ ป่าโยนใส่หมู
อันนี้แผง
เอาไปแล้วนี่ดีกว่าอันนี้ดีกว่าเนาะ
อ๋อ
อันนี้คือก้านยาวนะคะ
ก้านยาว
ก้านยาวคือก้านยาวหล่นมาจากสวนนะคะ
ค่ะ
ของสวยๆตอนนี้ก็โลละ130แต่นี้แตกนะคะเอาไว้ขายให้คนทัศนจรไปทำน้ำกะทิ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ทำน้ำกะทิ
ถ้าสวยๆพร้อมไปขายนี่อยู่ที่เท่าไหร่
อันนี้ส่งไป72 บาท
72
อันนี้เบอร์เล็กนะคะเบอร์เล็ก
เบอร์เล็ก72
อันนี้เบอร์เล็กนะคะเล็ก
อ๋อเล็ก72
ถ้าเป็นแบบเบอร์นี้ก็คือเรียกดอก
ดอก
เบอร์ดอกลองเบอร์เล็กลองเบอร์เล็ก70
อ๋อ
บาท
70 บาทดอกลองเบอร์เล็ก 70 บาทอ๋อ
จ้ะราคาขายค่ะ 70 บาทแล้วก็อันนี้ก็คือเบอร์เล็กสวยปนกันบ้างนิดหน่อย
เบอร์เล็กสวยปนกันบ้างนิดหน่อยก็อยู่ที่ประมาณ
ปนกันบ้างนิดหน่อยค่ะไปทางโบ้ไหมคะ
โบ
มาทางโบ้เลย
โอ้โหคุณแม่พร้อมจะบริการขาย
จ้ะ
กับลูกค้าที่วัดศรีเมืองมากเลยนี่แผง
ค่ะ นี้
ป้าอะไรคะแม่อะไรคะ
ป้าแจ้ค่ะป้าแจ้
ป้าแจ้ป้าแจ้นะคะ
อันนี้จะเขียนว่าหมอนทองหามสุก
หามสุก
คือก็มีทั้งหามทั้งสุกปนกัน
หาม เพาะขายได้ทยอยดู
ค่ะเพาะขายได้ทยอยขายได้ แล้วหมอนจันนี้ราคามาตรฐานเลยนะคะ
อันนี้ หมอนจันทร์
เนื้อหวานอร่อยมาก
หวานอร่อยมาก
ค่ะ
อร่อย
เนื้อหวานอร่อย
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ขาย85ค่ะพ่อมีสุกปน
85 มีสุขคน สนใจทุเรียนของ คุณพี่นี่ติดต่อที่เบอร์อะไรคะ
อันนี้ ติดต่อที่เบอร์
092
092
427
427
0062ป้าแจ้ค่ะ
0062ป้าแจ้นะคะตลาดวัดศรีเมือง
ค่ะ ค่ะ3 ทุ่ม
พร้อมบริการ
ถ้า3 ทุ่มไม่ต้องโทร
3 ทุ่มไม่ต้องโทรนะคะ
แม่ค้าตายสนิท
แม่ค้าหมดแรงแล้วค่ะไปเฝ้าพระอินทร์แล้ว
หมดแรงค่ะ ค่ะ
เริ่มโทรได้กี่โมงคะ
เริ่มโทรได้ไปถึง3 ทุ่มนะคะ
ตั้งแต่เช้าถึง3 ทุ่มนะคะ
จ้ะขายของสวยของดี
ของสวยของดี
ไม่แต่งหน้า
ไม่แต่งหน้าของรับประกัน
ค่ะ คือก้นเข่ง ก้นเข่งปากเข่งเหมือนกันค่ะ
ก้นเข่งปากเข่งเหมือนกันขายอยู่ที่วัดศรีเมืองนะคะอยากเจอตัวต้องโทร
ค่ะ ค่ะ ต้องโทรค่ะ
เช็ค เพราะบางทีก็มาบางทีก็ไม่มามีของก็มา
คือตัดสวนตอนนี้ต้องมี
ค่ะตัดสวนนะคะทุเรียนตัดสวนนะคะ
ค่ะ อันนี้
ป้าแจ้นะคะทุเรียนจันทร์ป้าแจ้วัดศรีเมือง
ทุเรียนจันทร์ค่ะป้าแจ้ค่ะ ค่ะ วัดศรีเมือง
บอกว่ามาจากช่องคุณป้าขาเลาะนะคะเดี๋ยวป้าแจ้จะได้แถมนิดๆหน่อยๆพิเศษให้ได้ใช่ไหมคะ
จ้ะ ใช่
จ้าขอบคุณนะคะป้าแจ
โอเคค่ะ ขอ้บคุณค่ะ ขอบคุณ
ขายดีๆค่ะ
ค่ะ ก็ YouTube ก็มีนะคะป้าแจ้ขายทุเรียนก็มีนะ
อ๋อมี YouTube ด้วยใช่ไหม
ค่ะมี YouTube ป้าแจ้ขายทุเรียนเปิดดูเลยค่ะ
ไป ติดตามช่องป้าแจ้ขายทุเรียนได้นะคะทางช่อง YouTube นะคะ
YouTube นะคะ ป้าแจ้ขายทุเรียนเปิด YouTube ดูเลยค่ะป้าแจ้ขายทุเรียนและจะเจอหลาย ๆ อย่าง
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
อ๋อสักวันเดี๋ยวจะมาคอลเลบกับป้าแจ้
จ้ะ
อ๋อโอเค
092 427 0062 เบอร์แน่นอนค่ะ
ไม่น่าป้าแจ้ทันสมัยเราเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันแล้วเข้าใจกันใช่ไหมเราทำคอนเทนต์
ค่ะ ใช่เนาะ ใช่ค่ะ
คอนเทนต์นี่ช่วยเราได้นะ เราก็ดูราคาทุเรียน กันต่อ ทุเรียนร้านนี้ เขาแกะเนื้อโชว์เนื้อสวยมาก
ได้เลยจ้า เรียนสุกปิง
สุกในปิงเหรอพี่เหรอสุกในปิงเท่าไหร่พี่
110 บาท
110 บาท
ค่ะยกเข่งโลละ100
ยกเข่งโลละ100เนี่ยสุกในปิง สุกจริงเนื้อสวยดูดิอิจฉาแมงวันที่ได้กินของดี
แต่นั้นมา แกะลูกค้าดูมาลูกค้าซื้อไป
แกะให้ดูเลยนะคะที่ศรีเมือง
หาว่าเนื้อไม่สวย
ร้านนี้นะคะอยู่ตรงหัวมุมเลย อยู่ประจำป่ะพี่แผงเนี่ยแผงนี้เลยประจำเลยเจ๊อะไรจ๊ะ
อยู่ประจำ เก๋
เก๋ ชื่อเจ๊เก๋นะคะอยู่ตรงหัวมุมโค้งตรง นี่เลยค่ะทางที่จะออกเนี่ยตรงเนี้ย นะคะป้ามาหลายครั้งเห็นแผงเขาหลายครั้งแต่มาทุกทีเขายุ่งวุ่นวายก็เลยไม่ได้มาถามเขานะคะวันนี้เห็นเขานั่งทำสตออยู่ ก็เลยมาถามมาคุยให้เพราะว่าเห็นเนื้อทุเรียนเขาแล้วน่าสนใจมาก
กรอบนอกนุ่มในเนี่ย
กรอบนอกนุ่มในสุกในปิงมี สุกในปิง110 ถ้ายกเข่ง100ใช่ไหม แล้วอย่างอื่นล่ะพี่มีไหม
แต่ยังไม่สุกก็มี
ยังไม่สุก
มันเป็นแต่หมอนอย่างเดียวที่ร้าน
หมอนอย่างเดียวที่ร้านยังไม่สุกไป
มีไม่สุกก็มีแต่มัน105 บาท
105 บาทเนาะ
อันนี้เราต้องขายเพราะมันเยอะเอาเก็บไว้ไม่ได้
อืม
เยอะมากกว่าไม่สุกอ่ะ
เออ
ทุเรียนมันแฝงแก่
อ๋อมันแฝงแก่ทุเรียนตอนนี้มันจัดจริงๆอะเนาะ
แก่จัด
เออ
2 วันจะสุกแล้ว
2 วันก็สุก ดูสิ สุกในปิงเขาน่ากินจริงๆแหละ นะคะแนะนำอีกร้านหนึ่งเรียนเจ๊เก๋ หัวมุมตรงนี้เลย ใครอยากได้ทุเรียนดีมาไปขายนะคะมีแผงที่ตั้งอยู่แท้แน่นอน มาตอนไหนก็เจอเนาะ ทุเรียนเขาเยอะแล้วเขาก็ขายดีก็มาหลายครั้งแล้วล่ะแต่ว่าไม่ได้มาถ่ายร้านเขาเพราะว่าตอนมาทุกทีเขาขายอยู่ไงทั้งขึ้นทั้งลงทั้งเคาะทั้งอะไรอยู่ก็เลยไม่ได้มาดูเขา อันนี้เห็นเขาว่างๆฝากไว้ร้านหนึ่ง ทุเรียนสวยดีร้านเจ๊เก๋ศรีเมือง ค่ะ
หมอนทองสุกปิงครับ
หมอนทองสุกปิงเลยน้องเขาบอกโลเท่าไหร่สุกปิง
โล100ครับ
โลละ100สุกปิงนะคะคุณผู้ชมอันนี้อะไรก้านยาวเหรอ
ก้านยาวครับ
ก้านยาวเท่าไหร่อันนี้ก้านยาว
85ครับ
85คุณผู้ชม
อันนี้85ครับยังไม่สุกครับ
อันนี้ 85ยังไม่สุกทุเรียนแก่จัดจริงๆแต่ยังไม่สุกนะคะร้านน้องคนนี้นี่เห็นไหม
อยู่2 วัน 3 วันได้ครับ
3 วันได้ขายนะคะ
3 วันปอกขายได้เลย
3 วันปอกขายได้เลย
ไม่ป้ายน้ำยาครับ
ไม่ไปน้ำยาด้วย
ออกจากสวนไม่ช้ำครับทุเรียนไม่ช้ำ
เหรอออกจากสวน ทุเรียนไม่ช้ำเบอร์มีเบอร์ติดต่อไหมคะ เบอร์อะไรคะ
063
063
136
136
7738ครับ
7738น้องอะไร
ครับน้องก้าครับ
ต้าเนาะ ลองโทรมาอยากหาทุเรียนสวนออกจากสวนตัดจากสวนไม่ป้ายยาอยากได้ทุเรียนคุณภาพเกรดดีไปขายให้ลูกค้าติดใจก็ลองโทรมาหาน้องต้าได้นะคะที่เบอร์นี้ นะคะดูว่า
มีทุเรียนจันทบุรีออกมาใหม่ครับ
อ๋ออันเนี้ยเหรอ
ชื่อจันทบุรี10ครับ
อันเนี้ยเหรอ
ครับผม
เห็นได้ยินอยู่เขาบอก
ทุเรียนเกษตรครับ
เห็นเขาบอกอยู่เนี่ยทุเรียนจันทบุรี10บอกเนื้อมันจะ ออก
ขายส่ง85ครับ
อืม
เนื้อเยอะครับพี่
เนื้อเยอะเนื้อเยอะเม็ดเล็ก
ผมบอกกินหลายลูกแล้วนะ
เห็นเขาก็ไปขายที่ร้านเขาฮือไอ้ที่บ้านแถวบ้านเขาฮือฮากล่องหนึ่งทำไมได้ถูกแท้100อะไรเงี้ย
อันนี้เนื้อเยอะเม็ดเท่านิ้วมือนะครับ
เหรอ
ครับผมเปลือกบาง
ทุเรียนเกษตรพันธุ์ใหม่ มีสุกเลยด้วย
ลองซื้อปอกกินได้เลยครับ
มีสุกด้วย
อันนั้นดิบพี่ กำลังจะสุกแล้วหามแล้วครับ
สุกอยู่ท้ายรถ ลองโทรมาหาน้องต้าได้นะคะ ใครอยากหาทุเรียนสวนไปขาย มีทั้งก้านยาวแล้วก็หมอนทองคุณภาพค่ะสำหรับวันนี้คุณป้าขาเลาะ ก็พาทัวร์ตลาดศรีเมือง ก็ จบลงเพียงเท่านี้ ก็ ขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ ให้การรับชมแล้วก็ ให้การติดตามช่องคุณป้าขาเลาะนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ และสำหรับการซื้อขายนะคะ คุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการซื้อขายเอง คุณป้าได้แค่แนะนำแล้วก็พามาดูแหล่งซื้อเท่านั้นเอง ไม่ได้การันตีว่าร้านนี้จะดีกว่าร้านนี้ ร้านนี้จะคุณภาพกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนอยู่ที่ การตัดสินใจของคุณผู้ชม ทุกคนแหละค่ะว่าจะซื้อร้านไหนนะคะ แต่เรามองเนี่ยเราก็ว่าทุเรียนสวย แต่ว่าเซียนทุเรียนก็ ต้องดูเอง ขอบพระคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ